เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
ผมอาชีพเปิดร้านอาหาร แล้วก็มาทำเสริมเพื่อลดรายจ่าย ก็มาปลูก ทางด้านการเกษตรปลูกผัก ลดต้นทุน เริ่มจากปลูกผักสวนครัว เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ อันไหนที่ลดการซื้อขายได้ เราก็จะพยายามปลูกทำแล้วมันได้ประโยชน์ทั้งตัวเราได้กินของที่ปลอดสาร แล้วก็แจกได้อีกเหมือนกับเป็นของขวัญรอบข้าง ไม่ต้องทำเยอะทำน้อยๆทยอยออกทยอยออกมันได้ทั้งปี เรามีของกินของใช้ออกสู่ตลาดตลอดเสด็จพ่อร.9เนี่ยท่านเป็นทุกอาชีพ ผมพยายามจะทำเป็นอย่างท่านเป็นแบบอย่างที่ดี พอเพียงนี่จริงชื่อก็บอกอยู่แล้วพอเพียงถ้าเกษตรกรนะไม่โลภมากไม่หวังแบบก้าวกระโดดนะ นำมาใช้ดีมาก ดีเลย